จ๊ะเอ๋
สบายดีนี่
สบายดีดุ โตสบายดี
ลูกสบายดี
สบายดีเอา
หือ <laughs> มาบ้าน
สบายดีงามๆติลูก
อ่ะสบายดีก่อน สบายดีก่อน
สบายดีมื้อนี้มื้อ
อ่ะสบายด
สันวันดีี
พ่อแม่พี่น้อง
เลิกดียามดีมงคลดี
เออ
สิพากันไปให้ทานเนาะพี่น้องลงวัด ใส่บาตรตักบาตรหยาดน้ำบ่แม่นหยาดน้ำติ
มื้อนี้วันศีล
ตักบาตรซื่อๆเนาะ มื้อนี้วันพระพี่น้องวันศีลวันพระเนาะ พาใส่ปานใส่บาตรใส่ชุดงาม <laughs> เฮ็ดดูพี่น้องงามบ่
อืม
ชุดกุชชี่เนาะซื้อมาให้สายป่านตั้งแต่มื้อไปเซ นี่ใส่ชุดเสื้อใหม่ <laughs> เสื้อใหม่แต่สินเก่าเด้อพี่น้อง สินเอื้อยเอาให้แต่พุ่นแหละตะหึงนะ มันยังใส่ได้อยู่เนาะ บ่มีตัวใดใส่ได้ สินตัวนั้นซื้อมาก็บ่ทันได้เย็บโดย พอแล้วบ่
หันได้เครื่องใส่บาตร
ป้าพอแล้วนะ สายป่านให้ กินข้าวอิ่มแล้วบ่ลูก
พอจะได้กินน้อยเดียวนะพวกยังอยากอยู่
ให้กินอีกกินแล้วจังไปซะ จังหน่อยไปกินอยู่บ่ก็ยากแล้วเฮ้ยเพื่อนจักหยังต่อหยังโดยลูกโดยกินมั่มโลดลูก มั่ม ใส่ปานต้มเส้นให้ใส่ปาดหน่อย เส้นมันกันเส้นข้าวเปียก ใส่ปานที่ลงไปใส่บาตรนี่กับข้าวเฮาก็มีหมกปลาแล้วก็มะขาม บ้านใส่บาตรธรรมดานี่แหละพี่น้องมักแอปเปิ้ล กับนมใส่ปานน้ำบ่เนี่ย
อืม
จะสิเอานมไปใส่บาตรบ่ลูกโดย โอ้ตอนบักใหญ่บ่โต ต้มไปเปื่อยพี่น้องบ่ได้เห็นมันเปื่อยได้นะ
อมวยอมวย
มันเปื่อยอยู่บ่ เป็นอมวยได้มื้อนี้ใส่ปาน ใส่ชุดสีแดงสบายดี
เอาย่างเบิ่งฮะเอาย่างเบิ่ง
สบายดีกุดจีนเด้อสบายดีสุขูสุคน
เอ้ยผัวเอา
มื้อนี้เป็นมื้อกุดจีนเนาะ
เอาลูกขึ้นมา
<laughs> ก็ประมาณว่ากุดจีนกับปีใหม่ของคนจีนประมาณนั้นแหละ วันกุดจีน ก็คือปีใหม่ลาวปีใหม่ไทยเห็นไหมพี่น้อง นี่วันกุดจีน ว้ายใส่ชุดสีแดงเลยนะเนี่ย สวยจังเลย แต่บ้านสวยจังเลย สวยไหม
เอาลูก
เจอ
แม่เขาไปงมห้อยเขาไปงมอยู่สะ
ให้ใจปันกินข้าวก่อน
น้องมะกอก บางกอกใต้
แม่
ว่าคือว่าไปงมอยู่ผู้
อยู่ปุ่นก็มี อยู่อันนั้นพ่อเดี๋ยวลูก
พ่อแล้วแม่เอาเส้น
อยู่พุ่นมันสิเป็นตาได้เขาสิให้ลงงมอยู่ว่าอยู่น้องอะ
น้อยๆแน่
อยู่น้องมุงสา
เออเขาให้ลง
ไปสวยเนาะพี่น้อง <laughs>
ใช่ขนมอีหยัง นี่เอาขนมตัวนี้จ้ะ
มาจะจ่ายวะ จะเอาเงินให้ละ
มาจากจ่ายหันเงินอยู่ในโอหัน มาจากจ่ายกับมา
น่าจะใช่ไป
อ่ะ
ไป
ที่ไป
สวยเด้
ถือไปก่อนไป เงินจังไปใส่สวยแหละใจปานสวย ค่าสวย ค่าเสริมสวย กับบ้านใส่บาตรวันพระธรรมดานี่แหละพี่น้อง บางคนก็ไปบางคนก็บ่ไป ดู
เนาะ
เป็นย่อพระเขาล่ะ โอ้ เพิ่นสูตรอะเนาะ สายป่าน สายป่านว่าใส่บาตรสวยคัก
จะยังไง
ย่างไปย่างย่าง ย่อก็ย่อเห็นเด้บัดเดจัง เพิ่นก็บ่ทันได้ฉัน โย อันน้ำมาดีเฮ้ยคือน้ำทวา
จับแบบแต่
อันนี้ของกินเนาะพี่น้อง โต นี่อัด
มุก
จุด จุดงามเบิด จุด
งามจับหุ่นเบิด
ใส่เกือบก้นละคาง ใส่บ้านเกือบเสีย มาค่ะ
มา เอ็มนะเฮ้ย
บักเอ็มก็บักอันนั้น ค่ะบักเอ็มก็บักอันนั้น ขับเกือบมากเด่นเกือบมาจุ่มนะสองโต
ขอจงเป็นหนทางอันบริสุทธิ์ถึงความขึ้นไป แห่ง
เนี่ยใส่เสื้อกุชจีน
กองกิเลสเครื่องดองสันดาน
งามแทว่า
และจงถึง
เดี๋ยวเราสิขึ้นไปก่อนเนาะพี่น้อง
ให้มาถึงพระนิพพานในอนาคตการจะโส
เพิ่นยัง สวดอยู่
ไป
ตั้ง
ตุเต
ถูกเด้อลูกเด้อ
โพดตั้งเรือ
ส่วนกุศล
ถูกเด้อลูกเด้ออ่ะขึ้นขึ้นขึ้น
ผลทาน ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายทุกทั่วหน้า
อืม อืมโอ้มันอยู่อ่ะ
เบื้องบน นับแต่พรหมโลกลงมา
มันอยู่อ่ะเอา
เบื้องต่ำใส
ขึ้นลูกขึ้น
โดย
นับแต่อเวจีขึ้นมา
ขึ้นเออไปขึ้น
เบื้องสูงตลอดอนันตา
บ่บาย
จักรวาล
คม
ไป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 
เป็นขอบเข
ไปขึ้น
ตหมายมี
ขึ้น
บิดามารดา
โอ้
สามีภรรยา บุตรีบุตรา
มา
ญาติกาวงศา อาเอื้อยน้องเพื่อนมิตรสหาย
ถูกดีๆถูกดี
และครูอุปชา
ยกเข่าติแม่
อาจารย์เป็นต้น จงได้มาหับเอา ยังส่วนกุศล
ๆเอาถูกลูกบัดนี้
ผลทาน
ถูก
ที่พวกขน้อย
เอ อถ
ถูกเฮิงๆที่ถูก
ได้อุทิ
ูก
ไผสิถูกบาทเดียว
ศให้ ในเวลาวันนี้
คุณพระพุทธเจ้า
เหมือนดังตนเอง
คุณพระธรรม
ที่ได้กระทำเอาเอง
คุณพระสงฆ์
นั่นด้วยเถิ
นบลูกนบบัดนี้
ดถ้าหาก
นบลูก
เออ
ยังบ่ฮู
นบ้ไปเด้อเด้อลูกเด้อ
หรือฮู้แล้วแต่มาหับบ่ได้
เก่งหลาย
ขอให้เทพเจ้า
เออ
เราสวรรค์ทั้งหลายกับทั้งเจ้าแม่
เอา
เจ้าเลยี
ธรณ จงได้นำบอกกล่าวเอากุศลดังกล่าวที่พวกขน้อย
เออ ตู้ไว้ลูกตู้ไว้เออ
ได้อุทิศให้
เอ
ในเวลาวันนี้จงได้ไปฮอด
อ เออ
จงได้ไปถึงจงได้ไปคุ้มโทษโทสา วิญญาณปารมีสัมปันโน
ให้ป่าน
อิติปิโสภะคะวา ถ้าหากดวงวิญญาณหากตกทุกข์ขอกุศลส่วนนี้
หนบงามๆติลูก
จงได้ค้ำชู
ถูกงามๆถูกงามๆเออ
ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าหากมีสุขแล้วขอมีแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
แน่เบิด
นั่นด้วยเถ
ได้เดี๋ยวิ
นอีกอย่างหนึ่ง
รองเท้า
พวกหมู่ขน้อยผู้ให้ทานที่ได้รักษาศีล
เกิบ
ได้เจริญเมตตาภาวนา และได้สดับรับฟัง รสาธรรมเทศนา
ก็จะใส่บาตรแล้วเนาะ
สัมโพสุกาวิธินาสิตวามุนินโทตันเตสัสสะภวตุเตชยมังคลานิ
ให้ป่าน
อุเกตถาคมาติหาตาติคารุนันตังทวานติโยธนาปะทังเตวิลาราวันตังยุเทพุตังปตามโนสิตวามุนินโทตันเตสัสสะภวตุเตชยมังคลานิกาตวานาปะทโมทรังวิวาปเทนิย
ให้ป่านเออ
เอาไปใส่
เตจานโทตาวาจนังปนาสนาเตจันเตนะโตมาวิธินาสิตวามุนินโทตันเตสัสสะภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายสัจจังวสันติตุง
ยกใส่โดดเขา
บ่เอาใจจังสิเอา
วตา วิโรเกตนานังนาติมาสโกตังปัญญาปฏิสจาริโต
เปิด มัน เอา
จิตวามุนินโทตันเตสัสสะภวตุเตชยมังคลานินันโท พนันทโพธาคังวิภูทังมหิติเกนะเทราภุตเทนะธรรมปัญญันโตอิทุปเทสายุทินาสิตวามุนินโทตันเตสัสสะภวตุเตชยมังคลานิโภคาหาเทเทปุตเกนะโยปะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะโหโตเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเรสกะยานังนันติวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหอิชยโสชยมังคะเรอปาราจิตาปัญญังเกติเสปทาวิโกคาเรอาภิเทเกสาปะโพสมังนะคาปะโตปโมทาติโตนาปะตังตุมังคารังสุปาปะตังสุโยทิตังสุขาโนสุมุโตโตจาเทนะทังโทมจาริโตปะทักขินังกายะ ภาวติ สหัสสะยันทานุภาเวนะติมาตลปานุภาเวนะกาเต
อีแม่ไปใส่ต่อ วันพระเนาะพี่น้อง ก็คนก็บ่หลายปานใด วันศีลวันพระใส่บาตรซื่อๆ
โอ้ย
ย่างเองเด้อลูกเด้อ
ยัง
บ่มีผู้ย่ออันนี้ย่อนี่นะ
เออ
ฮะ
ย่อวะย่ออันนี้
เดี๋ยวไปเนาะพี่น้อง
อันย่างน้องย่าง
ย่างงามๆเบิ่งลูก ชู
เฮ้ยบ่ย่างซะ
หน้าบูด
แนวอะไรอยู่บ่ก็บ่ห้ามเอาละ แล้วละ
อะไรทำเรา
เอ้ยว่าเฒ่าเอ้ย
นะไม่พี่เบิ้งค่ะ โอ้ มันเยอะอยู่อันนี้ ใส่เกิดคนละชีอีกอ้าว ผักแก
เกิดบ่มี
มัน
เสียจากเสียไปใส่เบิด
มากับเสียไป
อีนี่มันให้แม่มันถือค้างให้
ไป เมื่ออะไรพี่น้อง
ได้ปวด มาแล้วเอาจ้ะ
เบถ้าเขา ย่างทั้งใช้ย่างย่างน้ำนอง เออ
มาเนี่ยจาน เขา
เว้ยน้ำแม่เผาอุ้งผู
คอยต้องถือกล่องเนาะพี่น้องให้แม่เอาใส่ปาน
แน่มัน
ลง
มื้อนั้นมันย่างจนหอดผลแน่เฮ้ยเพิ่นบ่อ่านโตนนะเฮ้ยมื้อนี้ มื้อนั้นป้าเพิ่นโตนเห็นว่า บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอามือไปไหน
ไปเมื่อลูกเมื่อ เมื่อเมื่อ
เอาย่างหรอกจะย่างเหรอ
เมื่อเมื่อ อ่ะย่างเองลูกย่างเองไปแดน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 แข่งกัน เออ แดนลูกแดน แดน แดนไปไป
ย่าง
ไปไปแดนก็อย่าน้ำใสผู้
พูดเลยน้ำใจพูดแล่น
ใส่เอาน้องแม่
แล่น
จับน้องแม่เบื้องนึง โอ้
เออ
ย สัตว์ โอ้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  โอ้ โอ้ โอ้
แย่ เอ็มใส่บ่เอาหนองเอ็มใส่
ใส่จุง
มึงอันนี้อันหยังขนมกะเพโอ้ย
โอ้ยกระเพน้ำใส
มึงจะมาเฮ็ดจังซั่น
เจ้าคือให้มันกินปะเผา ป้าให้กินกาแฟเสย
บ่แม่จะกินแค่น้ำให้มา
โบ
มันเมาได้กินได้อีดอกมัน
แต่เกือบคู่นี่
กินได้สบอกเล็กน้อยกะเพะไผสิไปกินได้ ใจสั่น ตาแข็งอยู่หั่นแหละ
ไปจูงน้องไป จูงเอาน้องเมื่อ
เอ้าแม่เฮ้ยงูเอาไปเบิ่ง
เอ้ย เอ้ย ไปเมื่อมันใต้ไป
แม่เฮ้ยงูเออน่ะงูไปเบิ่งหนาเดี๋ยวไป
จ้าบ่คือแม่เอ้ย บ่คือผู้ใด พ่อมันได้หรอกคือพ่อ
บ่น้อยคือแม่เนาะ
แม่
คือพ่อเบิดโตมัน เบิดโตเบิดหนา
รถมาเด้อค่ะ
ป้ามันโดดนะไปย่างเมื่อป้า
โดดมาเด้อโดดมาเด้อ
แน่ลูกติดแหละลูก
มา มาติดอ่ะลุกมา
เออน่ะ ก็เมื่อสันไปเมื่อ
ไปลูกไปเมื่อพูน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 ไผมาอ่ะพูนไงตีหันคนดังมาสิมาเหยียบ
เออ
ดัง
มาได้เด้อเด้อลุก
คนมาหลายเลยไปลูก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 
ดีข้างเขาเด้อเขามาเด้อเด้อ
ลูกลูกลูกมา
ไปเมื่อป้าโดดแม่ป้าโดดบนตกอัน
ป้ามันดอก
แต่ป่านคาดบ่อยากเมื่อพี่น้อง
เป็นหัวใจ
เรียนน้ำใสไปน้ำใสเมื่อพาน้องเมื่อ
ไปไปเกลือหมูน้ำเผาไปวนไปเกลือหมูกับเผาไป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 
เด้เอื้อยมาแล้วดุพุ่น
เด้น้ำใจมา
น้ำใสก็เมื่อแล้วปะ
มันปลาปรับมันกระนั่งปรับมันบ่อยากมืออะ ไปเกลือหมู ไปพูนเถาเออนุกบ๊ายบายเถาแน่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปเกลือซะเถาว่าสิ เกลือหมู
เด้เอื้อยเมื่อแล้วไปเอื้อยเมื่อเอื้อนจะโลดก็ได้ มันเนี่ยคาด ใช่ปานคาดอยากไปก็น้ำใส บ่เอาลูกไปย่าง
ย่างมา
ย่างดีๆที่ลูกไป ไปย่างไว้ไว้ เอื้อยย่างไปก่อนที่เอื้อยนะ
น้ำใจย่างก่อน
เอื้อยน้ำใสย่างก่อน
ย่างย่างเลยน้ำใจ
ย่างไว้
โอ้ยคนทะ หนีกันหมดละ
เออน้องจังย่างตาม ไป
อ่ะ เป็นมันค้าบททันแข็ง
ลูก เอ๊ะจังลูก ลูก
ไม่มีอะไร
มาแต่วัดแต่พี่น้อง ได้ไปกระเด็นขี้ดินงงแง่งอยู่
ตอนมาเจ้า
เปื่อนเบิดได้สุดนะ สุดกุดจีน
เออ
นะสบายดี
ไปแห้งวะ ไม่ได้ยังขึ้น
สบายดีปีใหม่นี้ ปีใหม่เนาะพี่น้องประมาณว่าเป็นปีใหม่ของ ประเทศจีน แม่นบ่
โอ้ยสวัสดีไปลมมา
ประมาณนั้น <laughs> สบายดีกุจีน
เราเกิดมา
สายป่านกับเปื่อนเบิร์ดตีเบิร์ดแดน เฮ็ดแทงน้ำเนาะพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วแหละ กำลังเทตีนเสาก่อน สายป่านไปลูกปะ ไป ไปไหนปะ ดินขี้ดินเบิดมือได้พี่น้องสายป่าน มัดมือกว่าแล้วมังโมเฮงหุ่ง มาบ่เฮงหุ่งมาหน่อยนี่เบ้ย เอาบายบายในลูก บายบายพ่อแม่ป่าลูกแน่ขอบคุณหลายๆเด้อขอบใจหลายๆที่เขามาเบิ่งสายป่านเด้อว่าสิลูก เอาบายบาย บาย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  เอามีแต่เด็ก ค่าเด็กอยู่ ก็สิ